สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับบทเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .1 ท้องฟ้าในแต่ละวัน แต่ละช่วงเวลา นักเรียนจะพบว่ามีความสวยงามตามธรรมชาติแตกต่างกัน โดยเฉพาะในเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น และกำลังตก ในเวลากลางวัน นักเรียนจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่ง เคลื่อนที่ไปอีกด้านหนึ่ง ส่วนในเวลากลางคืน นักเรียนจะเห็นดวงจันทร์ และดวงดาวต่างๆ มากมายบนท้องฟ้า ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของดวงอาทิตย์กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าบทเรียนกันได้เลยค่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ มีแสงสว่างในตัวเอง มีลักษณะรูปร่างเป็นทรงกลมตามภาพที่นักเรียนได้เห็นเลยนะคะ ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ 108 เท่า โอ้โห ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะนักเรียน ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกในตอนเช้า และจะตกทางด้านทิศตะวันตกในตอนเย็นนะคะ ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะที่มีดาวเคราะห์ซึ่งได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน โคจรรอบดวงอาทิตย์ ดังภาพที่นักเรียนได้เห็นนะคะ การขึ้นและการตกของดวงอาทิตย์ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ และหมุนรอบตัวเอง ซีกโลกที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะสว่าง เรียกว่าเวลากลางวัน ส่วนซีกโลกอีกด้านหนึ่งจะมืด เรียกว่าเวลากลางคืน วันนี้คุณครูมีคลิปการทดลองเกี่ยวกับเรื่องแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลกมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
การทดลองนี้มีชื่อว่าแสงจากดวงอาทิตย์ส่องมายังโลกได้อย่างไร โดยน้องๆต้องเตรียมอุปกรณ์การทดลองดังนี้นะครับ ไฟฉาย แล้วก็ลูกปิงปองครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็จะทำการทดลอง โดยให้ลูกปิงปองแทนโลก และแสงจากไฟฉายแทนแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ มาดูการทดลองกันเลยครับ เมื่อนำลูกปิงปองมาวางที่โต๊ะแล้ว น้องๆเห็นไฟฉายไหมครับ ถ้าเห็นแล้วคลิกเพื่อเปิดไฟฉายให้แสงส่องไปที่ลูกปิงปอง แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกปิงปองครับ
จากการทดลองน้องๆสังเกตเห็นไหมครับว่าลูกปิงปองด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉายจะมีความสว่าง ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงจะมืด ดังนั้นเมื่อเราใช้ลูกปิงปองแทนโลกและใช้แสงจากไฟฉายแทนแสงจากดวงอาทิตย์จะสรุปได้ว่าลูกปิงปองด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉายซึ่งก็เปรียบเหมือนโลกที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นเวลาในตอนกลางวัน ส่วนลูกปิงปองด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉาย ซึ่งก็คือโลกที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางคืนนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับคลิปวิดีโอการทดลองที่คุณครูนำมาให้ดู นักเรียนคงจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วเรามาเข้าบทเรียนกันต่อได้เลยค่ะ การขึ้นและการตกของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะขึ้นในตอนเช้าทางทิศตะวันออก และตำแหน่งของดวงอาทิตย์จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงเวลาเที่ยง ซึ่งเวลาเที่ยงนี้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์จะลอยอยู่ตรงศีรษะของเรานะคะ หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ดวงอาทิตย์จะค่อยๆ เคลื่อนที่ต่ำลง ต่ำลง และจะตกในตอนเย็น ซึ่งดวงอาทิตย์จะตกทางทิศตะวันตกค่ะ ดวงอาทิตย์จะทำให้เราทราบทิศต่างๆ ได้ด้วยนะคะนักเรียน ซึ่งถ้าเราหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์ในตอนเช้า ด้านหน้าของเรานั้นคือทิศตะวันออก ส่วนด้านหลังคือทิศตะวันตก ด้านซ้ายมือของเราคือทิศเหนือ และด้านขวามือคือทิศใต้ค่ะ นักเรียนสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ นักเรียนคิดว่าดวงอาทิตย์มีประโยชน์กับเราไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ดวงอาทิตย์มีประโยชน์กับเรามากมายหลายประการด้วยกัน ซึ่งในบทเรียนนี้ครูจะแบ่งประโยชน์ของดวงอาทิตย์ออกเป็น 2 หัวข้อใหญ่ๆ ก็คือ ประโยชน์จากแสงสว่างของดวงอาทิตย์ และประโยชน์จากความร้อนของดวงอาทิตย์นะคะ เรามาดูประโยชน์จากแสงสว่างของดวงอาทิตย์กันค่ะ ว่ามีประโยชน์ยังไงบ้าง ประโยชน์จากแสงสว่างของดวงอาทิตย์อย่างที่ 1 คือ ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ 2. ช่วยให้พืชนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง 3. ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ เช่น การเกิดกลางวัน กลางคืน และการเกิดฤดูกาลเป็นต้นค่ะ 4. ช่วยบอกทิศ โดยสังเกตการขึ้นและการตกของดวงอาทิตย์ และ 5. เซลล์แสงอาทิตย์ หรือเซลล์สุริยะ เราสามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อช่วยประหยัดพลังงานได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ในเรื่องของความร้อน ความร้อนของดวงอาทิตย์มีประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. ให้ความอบอุ่นแก่มนุษย์และสัตว์ 2. ความร้อนของดวงอาทิตย์ช่วยถนอมอาหารได้ด้วยนะคะ เช่น การทำกล้วยตาก การตากปลาแห้งเป็นต้นค่ะ 3. ความร้อนของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดอาชีพ เช่น อาชีพทำนาเกลือ 4. ความร้อนจากดวงอาทิตย์สามารถฆ่าเชื้อโรคบางชนิดได้ และยังช่วยทำให้ผ้าที่ตากไว้แห้งด้วยนะคะนักเรียน และ 5. ความร้อนของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำ นี่ก็คือประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะคะนักเรียน เห็นไหมคะว่าดวงอาทิตย์มีประโยชน์มากมายหลายประการเลยกับตัวเราและโลกของเรา นอกจากดวงอาทิตย์จะมีประโยชน์กับเราแล้ว ดวงอาทิตย์ยังสามารถทำอันตรายกับเราได้เช่นกันนะคะ อันตรายจากดวงอาทิตย์อย่างแรกเลยนะคะนักเรียน นั่นก็คือ ร่างกายเจ็บป่วย เพราะอุณหภูมิที่สูงขึ้นจากแสงอาทิตย์ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ก็จะทำให้อากาศร้อน เมื่ออากาศร้อนมากๆ จะทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถปรับตัวได้ทัน จนทำให้เกิดอาการช็อก หน้ามืด หรือเป็นลม อันนี้อันตรายมากๆนะคะ อันตรายจากดวงอาทิตย์ข้อถัดมาคือ เสื้อผ้าที่ตากแดดไว้นาน อาจทำให้สีของเสื้อผ้าซีด เปลี่ยนแปลงไป นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ เมื่อตอนที่นักเรียนซื้อเสื้อผ้ามาใหม่ๆ สีสันจะสดใสสวยงามมาก แต่เมื่อเรานำไปซักและตากแดดไว้ จนระยะเวลาผ่านไป สีของเสื้อผ้าเราจะซีดลง นั่นก็เป็นเพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์ทำให้สีของเนื้อผ้าซีดและเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ อันตรายจากดวงอาทิตย์ข้อถัดมา คือทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่น และทำให้ก่อเกิดมะเร็งผิวหนัง ซึ่งข้อนี้อันตรายมากๆนะคะ อันตรายจากดวงอาทิตย์ข้อสุดท้าย นั่นก็คือทำให้ภูมิต้านทานโรคของร่างกายมีประสิทธิภาพลดลง เมื่อร่างกายของเรามีภูมิต้านทานโรคลดลง ก็จะทำให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย